สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาศึกษาเกี่ยวกับภาษาโซ่นะคะซึ่งตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับเจ้าของภาษาแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาศึกษาว่าภาษาโซ่ ที่ใช้ในการเรียกเครือญาตินะคะมีคำว่าอะไรบ้างเรียกว่าอย่างไรบ้างนะคะ
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะเรามาทำความรู้จักกับเจ้าของภาษาก่อนนะคะขอเรียนเชิญเจ้าของภาษาแนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจิรนันท์โซ่มุนแซนะคะ ชื่อเล่นชื่อฟ้าค่ะ
ค่ะปัจจุบันต้นกำเนิด บ้านเกิดอยู่ที่จังหวัดอะไรคะ
อยู่ที่บ้านเปียดอำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหารค่ะ
ค่ะแล้วในอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนี่ในแถบชุมชนนี้เขาพูดภาษาโซ่กันไหมคะ
ใช่ค่ะ พูดแต่ภาษาโซ่เลยค่ะ
อืมพูดแต่ภาษาโซ่
ก็คือใช้ภาษาโซ่กันไม่มีภาษาอื่นเลยค่ะ
แสดงว่าก็เกือบ100%เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วต่อมานี่ ภาษาโซ่นี่จะใช้พูดตอนไหนบ้างคะแล้วหรือว่าพูดเฉพาะเวลากลับบ้านหรือว่าพูดได้ตลอดเวลาประมาณนี้ค่ะ
พูดแค่เวลากลับบ้านแล้วก็กับคนที่พูดภาษาโซ่อย่างเดียว ถ้าเป็นคนภายนอกที่เข้ามาในบ้านเราก็ต้องใช้ภาษากลางค่ะ
อืม อ๋อพูดภาษา
พูดกับเขาเพราะเขาจะไม่รู้เรื่อง
อ๋อ อ่าอย่างเช่น แล้วที่มาภาษานี่พูดมาตั้งแต่เกิดเลยใช่ไหมคะว่าเป็นอย่างไรบ้าง
ใช่ค่ะตั้งแต่จำความได้ก็คือได้ยินแม่พูดภาษาโซ่แล้วค่ะ
อืม
ส่วนภาษาอื่นก็คือจะมาจากบางทีก็ทีวีบ้างหรือไม่ก็คนที่เข้ามาเยี่ยมชมในหมู่บ้านค่ะ
อืม
ถึงพูดภาษาอื่นไปด้วยค่ะ
อืมแล้วพ่อแม่ก็พูดภาษาโซ่กับเราตลอดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วปู่ย่าตายายก็เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าสมมุติว่ายกตัวอย่างคำว่าน้องแบบนี้ภาษาโซ่เรียกใช้คำว่าอะไรคะ
ใช้คำว่าแซมค่ะเรียกน้องว่าแซม
แซ
น้อง
แซม
น้องนี่คือจะมีน้องชายกับน้องสาวก็คือแซมเหมือนกันไหมคะหรือว่าแยก
แซมแซมเหมือนกันค่ะ
อืม
ไม่มีแยกเพศค่ะ
ไม่มีแยกเพศ
แล้วสมมติคำว่าพี่ล่ะคะ
อายค่ะอาย
อาย
อาย
อายอายออกเสียงต่ำลงใช่ไหมคะ
ถ้าเป็นผู้หญิงถ้าเป็นใช่ค่ะ
อืม
แต่ถ้าเป็นผู้หญิงจะเป็นคำว่าออย
ออยอาย
อายกับออย
ออยอืม
ถ้าสมมติว่ายกตัวอย่างประโยคคำว่าพ่อไปไหนเราจะพูดว่าอย่างไร
บัวปออะไร
บัวเปาะอะไร
บัวปออะไร ใช่ค่ะ
บัวนี่คือคำว่าพ่อเหรอคะ
อืม
ใช่ค่ะ
พ่อโอเคค่ะ
อืม
ปออะไรแปลว่าไปไหน
อ๋อปอและแปลว่าไปไหน
บัวปออะไร
น่าสนใจมากเลยนะคะอ่ะ
แล้วคำว่าแม่ไปไหนล่ะคะ
เบปออะไร
เบ
เปปออะไร
ปออะไรอ๋อเบคือแม่
เบ เบจะ
เบออกเสียงอ๋อขึ้นออกเสียงแบบขึ้นเสียงนาสิกใช่ไหมคะอ๋อ
ขึ้นข้างบนนิดหน่อย ค่ะ ขึ้นข้างบนใช่ค่ะ
เราจะออกได้ไหมคะเนี่ย โอเคค่ะ คุณตาป่วยเราจะพูดว่ายังไงคะ
อาจวยตะรัว
อาจวยตารัว
อาจวยตารัว
อาจวยคือ
คุณตา
คุณตาตารัวนี่ก็ป่วยอ๋อคุณตาป่วยอาจวยตารัว
ตะรัวแปลว่าป่วยค่ะ อาจวยตะรัว
แล้วถ้า ตารัว
ใช่ค่ะ
อาจวยตารัวออกเสียงคล้ายๆกับภาษาเขมรไหมคะ
อืมคล้ายๆมัน
ใช่ค่ะคล้ายๆมี
ภาษาสวยใช่ไหม
แสดงว่า
บางคำที่คล้ายๆเขมรนะคะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าทุกคำไหม
อืม
ต้องไปฟังเขาพูดด้วยค่ะ
แล้ว เจ้าของภาษาพูดนี่คือปกติใช้แบบสำเนียงนี้เลยใช่ไหมคะหรือว่าพูดเร็วกว่านี้ขึ้นอีก
อืมเร็ว
เร็วกว่านี้ใช่ไหมคะอ่าอย่างเช่นยกตัวอย่างประโยคสักสองสามประโยคแบบที่พูดปกติเลยค่ะ
ค่ะ อืมเอาเป็นกิจกรรม
แล้วก็แปลให้ด้วยนะคะอ่ะ
อ๋อ อืมจังอนายคือยวยเจเลียเจกะเจียดอยเจียดอยหม่อมเจกะเตาะเจาะมูเตาะออนมูแตะงานออน ค่ะ
แปล
ประมาณว่าวันนี้ตื่นแต่ว่าตื่นสายนิดหน่อยแล้วก็รีบแต่งตัวกินข้าวรีบมาให้สัมภาษณ์กับเพื่อนๆค่ะ
แปลค่ะ อ่าโอเค โอ้ย
แล้วสำหรับเจ้าของภาษานี้รู้สึกยังไงคะที่เราเกิดมาแล้วเรา
พูดภาษานี้ใช่
พูดภาษานี้เลยพ่อแม่พูดภาษาโซ่เลยแล้วรู้สึกภูมิใจไหมคะหรือว่ายังไง
ครั้งแรกนะคะรู้สึกแปลกๆที่แบบภาษาตัวเองทำไมไม่เหมือนคนอื่นเลยแล้วเราจะไปคุยกับคนอื่นยังไงแต่ว่าตอนนี้ก็รู้สึกภูมิใจค่ะเพราะว่า
อืมเข้าใจ อืม
ไม่ใช่ทุกคนที่จะพูดภาษานี้ได้
อืม
ใช่
ค่ะ
ใช่ค่ะอุ้ยจริงค่ะนี่อยากพูดภาษานี้ได้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ นี่ก็ยังอยากจะพูดได้เหมือนกันค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะเจ้าของภาษานะคะที่มาให้ความรู้นะคะในการสัมภาษณ์ในครั้งนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ